Happy birthday.
จะไม่หลงได้ไง น้องเกลร้องเพลงแฮปปี้เบิร์ดเดย์ให้พี่ญาญ่า ส่ายก้นดุกดิกน่าตีมาก ผ่านพ้นวันเกิดอายุครบ สามสิบเอ็ด ปีไปเมื่อวันที่ สิบแปด มีนาคมมาเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะสำหรับนางเอกซุปตาร์ญาญ่า อุรัสยา ล่าสุดใน อินสตาแกรม account โพลิพัทจัดให้นั้นก็ได้ออกมาโพสต์คลิปของน้องเกลลูกสาวของคุณแม่ชมพู่ที่ร้องเพลงวันเกิดพร้อมเต้นโชว์พี่ญาญ่า โดยโพสต์นี้ได้เขียนแคปชั่นเอาไว้ว่า Happy Birthday พี่ย่า เอาใจเก่งเวอร์เจ๊
พี่ญาญ่า
หลังจากนั้นญาญ่าก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ว่า โอ เอ็ม จี Birthday Complete ค่ะ เป็นโมเมนต์ที่น่ารักน่าเอ็นดูสุดๆไปเลยล่ะค่ะน้องเกล
Happy birthday to you.
ร่วมสุขสันต์วันเกิดย้อนหลังให้กับสาวญาญ่าด้วยนะคะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ